สบายดี กับทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวและทางฝั่งไทย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวบุปผา Channel ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกท่านเด้อจ้า ทักทายสบายดีในยามค่อยค่ำลงแลงอ่าซึ่งเนาะพี่น้องอ่าอัปเดตภาพอ่าสภาพบรรยากาศทางฝั่งลาวในมื้อนี้ก็ <clears throat> ท้องฟ้าของเราก็ค่อนข้างมืดครึ้มเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ก็ยังมืดอยู่เนาะพี่น้องบวกกับอ่ายามค่อยค่ำลงแลงก็เลยมันมืดแบบนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะประมาณนี้เลย ซึ่งฝนก็ตกเนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้เนาะฝนตกยามกลางคืนพี่น้องทางฝั่งลาวเราเนาะ อ่าก็กำลังจ่มว่าฝนบ่ตกพี่น้องเนาะสาวบุปผาก็ได้ หากก็บ่อยากให้ตกปานใดดอกเนาะพี่น้อง เพราะว่าคันฝนตกแล้วทางเข้าเรือนของสาวบุปผามันสิเปื้อนเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้เนาะสาวบุปผาก็จะมาเฮ็ดคลิป reaction เนาะพี่น้องเนาะเป็นคลิป reaction อ่าวัดวาอารามทางฝั่งประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะอ่าเป็นการ reaction วัดอ่าพ่อโสธรเนาะพี่น้อง ซึ่งคลิปนี้เนาะสาวบุปผาก็ได้นำมาจากช่องของสาวดอนสาวลาวก็คือเพื่อนของสาวบุปผานั่นเองเนาะพี่น้องเนาะตามที่อ่า เอฟ ซี สาวดอนหลายๆท่านอาจสิรู้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอ่าปัจจุบันนี้เนาะสาวดอนเพิ่นก็ได้ไปทำงานอยู่ทางฝั่งไทยเนาะพี่น้อง ไปได้ประมาณอ่าสองอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะสองอาทิตย์ปลายแล้วสาวดอนเพิ่นไปทำงานทางฝั่งไทยเนาะก็คิดฮอดเพิ่นอยู่เดะพี่น้อง <laughs> คิดฮอดเพิ่นเนาะหมู่เราอ่าไปเฮ็ดเวียกไกลแล้วก็มีความคิดฮอดคิดถึงหมู่เนาะพี่น้องเนาะซึ่งสาวบุปผาก็ได้ไปเห็นคลิปเนาะที่สาวดอนเพิ่นไปเที่ยววัดอ่าที่ทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะสาวบุปผาก็เลยอยากนำมา reaction เนาะอยากมารับชมพร้อมๆกับ พี เอฟ ซี เนาะเพราะว่าก็สาวบุปผาเองก็ยังอ่าบ่สามารถไปเที่ยวอ่าได้เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ยังบ่สามารถไปเที่ยวทางฝั่งไทยได้เนาะก็เลยขอรับชมคลิป reaction ไปก่อนพร้อมๆกับ พี เอฟ ซี เนาะก็จั่งใดก็ต้องขอขอบคุณคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับจากสาวดอนมากๆเลยจ้า แล้วก็อ่าสำหรับ พี เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสาวบุปผา Channel ก็อย่าลืมกด Subscribe สาวบุปผาแหน่เด้อจ้า แล้วก็อ่าสนับสนุนสาวบุปผาด้วยการบ่ข้ามโฆษณาเด้อจ้าพี่น้อง ตอนนี้อ่าช่องอ่าสาวบุปผา Channel ก็ได้เปิดสร้างรายได้แล้วเนาะ ตอนนี้เราก็ได้หกเหรียญพี่น้อง <laughs> เพราะว่ายอดวิวเราบ่ค่อยขึ้นเนาะจั่งใดก็ฝาก พี เอฟ ซี รับชมคลิปของสาวบุปผาแต่ต้นจนจบคลิปแหน่เด้อจ้า เพื่อให้สาวบุปผามีรายได้มาช่วยเหลือครอบครัวเนาะ แล้วก็สำหรับ พี เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลก์กดแชร์ให้คลิปต้นฉบับแหน่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสาวบุปผาจะแปะลิงก์เอาไว้ใต้โพสต์เนาะอ่าคลิปของสาวสาวดอนนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ อ่าต่อไปเอาเป็นว่าเราไปรับชมคลิปอ่าการท่องเที่ยววัด ผ่านการ reaction ช่องของสาวดอนเนาะ ซึ่งเพิ่นเพิ่นก็ไปกับเอื้อยเพิ่นพี่น้องไปกับสาวขาวเนาะ เอาเป็นว่าเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลย ไปกันเลย สวยมากๆเลยเนาะพี่น้องวัดวาของเราเนาะ นี่สาวดอน
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ
สวัสดีสาวดอน
มื้อนี้เราก็มาวัดเนาะมากับอันหมู่แล้วก็มากับเอื้อยเนาะกับสาวขาว มื้อนี้สาวขาวเพิ่นก็ได้มานำเราเนาะมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้เพิ่นตื่นนอนไว วัดก็ จักอันจักเพิ่นฮ้องจั่งใดเนาะชื่อวัดเราก็แบบบ่อันบ่จื่อเนาะ บ่ค่อยรู้ นี่เราสิพาไปอัน เลาะเบิ่งบริเวณ อันอ้อมๆเนาะ วัด จักสิได้ยินเสียงอันดังหรือบ่ เราบ่ได้อันบ่บ่มีไมค์เนาะบ่ได้ใช้ไมค์ มื้อนี้ก็แดดว่าอากาศก็แดดเนาะ
แดดร้อน
แดดแรง <laughs> แดดแบบว่าคือว่าแบบแดดเผาไหม้เราเลยหั้นน่ะเนาะ
คลิปนี้ก็ให้สาวดอนเพิ่นบรรยายสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะ
มาตัวเปล่าเลยแบบบ่ได้ถือคันร่มมาเลยเนาะคันจ้อง เราก็อันมีโอกาสมาก็แบบว่าอยากถ่ายคลิปเก็บไว้เบิ่งเนาะไว้ให้อันทางบ้านเบิ่งให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะ มื้อนี้เราก็ มีโอกาส
อยากไปเที่ยวกับสาวดอนเด้พี่น้อง <laughs> รอให้เซาก่อนเนาะ
เดี๋ยวเราสิพา ไปย่างเลาะเบิ่งเนาะ
งามนี่
น้ำน้ำ
งามพี่น้องเนาะวัดก็เนาะ
จักหน่อยเราก็อาจสิเก็บภาพเนาะ
พี่น้อง
ถ่ายรูป
ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ
ไว้เป็นแบบเป็นที่ระลึกเนาะแบบว่า ครั้งหนึ่งที่เราได้มาเด้
ครั้งหนึ่งเคยได้มา
มีดอกจำปาเนาะ
อืม งามเนาะวัดเพิ่นก็งาม
เนาะแม่
สถานที่เพิ่น
มีดอกจำปาด้วย ใหญ่แรงเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ วัด อ่า พ่อโสธรเนาะพี่น้องเนาะ
อันเราสิย่างเข้าไปทางใน
วัดหลวงพ่อโสธร สาวบุปผาอ่านถูกอยู่บ่พี่น้อง
ย่างเข้าได้ย่างอ้อมอ้อม อาจจะได้อยู่
ถ้าเอิ้นชื่อวัดเพิ่นบ่ถูกก็ต้องขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง
อืม
สาวบุปผาก็แบบบางคำสาวบุปผาก็ยังอ่านบ่อยากออกปานใดเนาะภาษาไทย ใหญ่แรงพี่น้อง ลมพร้อมเนาะ
เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ อ้อ บัวนี่
แต่ว่าอันเราสิย่างอ้อมไปทางนั้นก่อนบ่
ได้ซั้นบ่
ได้บ่ได้
อือ เราผั้นบ่ได้ซื้อดอกไม้ ไปซื้ออยู่ไส <laughs>
คนนี้เพิ่นก็มากราบเนาะพี่น้อง
ได้
ทางฝั่งไทยเพิ่นจะบ่คือกับทางฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะ เข้าวัดทางฝั่งลาวผู้หญิงจะนุ่งซิ่นเนาะพี่น้องเนาะ จะนุ่ง นุ่งซิ่นเบิดทุกคน นุ่งผ้าถุงใส่ผ้าถุง
หือ
ทางฝั่งไทยเพิ่นจะนุ่งกางเกงนุ่งโสร่ง
เราก็เข้ามาข้างในแล้วเนาะ ไหว้พระแล้ว เราไหว้พระแล้วแล้วเราก็สิมาย่างเลาะเบิ่งอันย่างเบิ่งข้างในเนาะ
ให้สาวดอนพาเที่ยวเลยเด้อพี่น้องคลิปนี้เนาะ สาวบุปผาเข้าไปลงคลิปหลายมื้อเลยเนาะพี่น้อง เนื่องจากว่าโทรศัพท์บ่ค่อยดีเนาะ หาก็ได้โทรศัพท์มาเด้อพี่น้อง ต่อไปนี้ก็สิลงคลิปทุกมื้อแล้วเด้อจ้า ฝากติดตามสาวบุปผาด้วยนะคะ พวงใหญ่แรงเนาะพี่น้องเนาะ ใหญ่
อืม
เราเพิ่นกำลังสิออกมานอก
ตอนนี้เราก็อันไหว้พระแล้วแล้วเนาะเราก็ออกมาข้างนอก
มาแล้ว
เออสบายดี
<laughs> เราก็สิไปอันย่างบริเวณอ้อมๆเนาะย่างให้
อย่างอ้อม
ให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนาะอืมเพิ่นก็มีบ่อนอันถอดรองเท้าเนาะ
กดเก็บก่อน
ปลดเกิบก่อนก่อนเข้าในเนาะก่อนเข้าในวัดอืมไปเราสิไปย่างไปไปทางนั้นเนาะ
ทางอ้อมเลย อย่างอ้อมเลย
บ่ได้เอาอัน
ว่าเป็นเท่าใด
หน้าเต็มจอเลยเนาะเราบ่ได้ถือไม้เซลฟีมา
บ่รู้ว่าสิเป็นแนวใดแล้ว
<laughs> อืมแดด <laughs> อ๋ออันมีออกไปข้างนอกอีกเนาะ เราก็บ่เคยมาบ่รู้ว่าอันเฮ็ดจั่งใดเนาะ แบบมันก็บ่คือกับอันวัดอยู่บ้านเราเนาะ
อืมต่างกัน
แบบบ่คือ
สาวบุปผาเป็นคนน้ำลายหลายเนาะพี่น้อง
นี่นี่ไปทางนี้ไปทางนี้เหรอวะ
แต่ว่า
จะออกไปนอกบ่
เจ็บปากพร้อมพี่น้อง
จั่งใดย้านบ่ถูกทาง
มันก็เลยน้ำลายมันอยากเหยพี่น้องเอ้ย
อืม
ยาสีฟันกัดปาก
กว้างเนาะ
อืมอืมกว้างใหญ่
อืม ถูกอยู่บ่
ยังถืออยู่มั้ง
ใหญ่แรงเนาะวัดเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ใหญ่ใหญ่แรงเลยพี่น้อง
เย็นแล้วเย็นแล้ว มีลม
ทางฝั่งลาวเราวัดใหญ่ใหญ่มันบ่ค่อยมีปานใดเนาะพี่น้องเนาะ
กว้างกว้างขนาดเนาะ
กว้าง
กว้างแรง
วัดที่แบบเป็นตึกใหญ่ใหญ่ยังบ่ค่อยมีพี่น้องทางฝั่งลาวแถวที่สาวบุปผาอยู่เนาะ แถวสะหวันนะเขต ส่วนมากจะมีแบบ
อืมเนี่ย
เป็นกุฏิ เป็น อ่า แล้วก็เป็นอิหยังพู้นใดเนาะแจกพี่น้อง
ถ้าเราย่างไปอ้อม อ้อมไปทางนี้ค่ะ
เออเนาะ
ทางออกบ่เนาะ
อาจจะออกทางออกเลย
มันจะแม่นทางออกทางที่เราเข้ามาหั้นแหละเนาะ เดี๋ยวเราสิไปเก็บภาพ นี่ทางออก
ใหญ่แรงเนาะพี่น้องเนาะ
อันแต่ละจุดเพิ่นก็สิมีป้ายบอกเนาะ เขียนบอกเรา
อืม
กรุณาถอดรองเท้าก่อน ก่อนเข้าวัดเนาะ เราก็ได้ถอด
ออก
เป็นเขตปลอดบุหรี่
ไปไปหาถ่ายรูปอยู่นั่นเนาะ
กว้างแรงเนาะพี่น้องเนาะ
มีนกมีนก
ทางเข้าพระอุโบสถ
ฮอด
ทางเข้าพระอุโบสถ
ออกทางไหนนี่ ทางนี้บ่
บ่รู้ทางใดทางออก
<laughs> ฮอดเวลาแล้วเนาะ เราก็สิได้พากันกลับแล้ว <laughs>
อ่าก็แบบว่ายังบ่ได้ทั่วเนาะยังแบบบ่ทันได้ทั่วเนาะ
ฮอดเวลาสิอั่นไปเวียกเนาะ ไปเฮ็ดเวียกเด้ แต่ก็
คันสาวบุปผาบ่ป่วยก็ยังอยากไปเฮ็ดเวียกทางฝั่งไทยคือกันนะพี่น้อง
บรรยากาศดี อยู่วัด
แบบตอนแลงๆน่าจะแบบโอเคเนาะ
อืม คันอันมันมีบ่อนนั่งเล่นเนาะอยู่ทางนอกค่ะ มีที่นั่งเล่น แต่ว่ายามตอนอันนี้ประมาณเที่ยง ประมาณบ่ายสอง ก็เลยแบบว่าอยากแดดแรงแหน่จักหน่อย อืม บริเวณ ฮอดโมง โอ้ แดดส่อง เดี๋ยวเราสิไปเก็บภาพเนาะบัดนี้ หรือ ตอนนี้ก็ได้เวลาเราสิอั่นกลับแล้วเนาะ เพราะว่ามันฮอดโมงที่เราสิอั่นเฮ็ดเวียกแล้วเนาะ <laughs> เราก็ยังแบบว่ายังเลาะบ่ทั่วปานใดเนาะ แบบว่าข้างนอกเราก็ยังบ่ได้ไป และสำหรับ
เวลาน้อยนะ
แม่น เวลาแบบว่ามันน้อยเนาะ
เวลาน้อย
<laughs> และสำหรับคลิปนี้สะดอนก็สิได้ขอตัวลาไปก่อน จั่งใดก็ฝากให้พี่น้อง เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้สะดอนแหน่เด้อ ฝากกดไลก์กดแชร์ และขอขอบคุณขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณา สบายดี บ๊ายบาย
งามใหญ่แรงเนาะพี่น้องเนาะวัดเพิ่น ว้าว ใหญ่แรงพี่น้อง ก็ได้จบไปแล้วเนาะพี่น้อง การไป อ่า เที่ยวชมวัดทางฝั่งไทยเนาะของเราจาก อ่า สาวดอนสาวลาวเนาะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่น อ่า พาเรารีวิวรับชมเที่ยวชมเบิ่งวัดเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งวัดก็มีความใหญ่โตแล้วก็สวยงามมากมากเลย วัด อ่า หลวงพ่อโสธรเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าหากว่าสาวบุปผาอ่านชื่อผิด อ่า จั่งใดก็ต้องขออภัยเด้อพี่น้อง เพราะว่าสาวบุปผาก็ยังอ่าน อ่า ภาษาไทยบ่ค่อยแตกปานใดเนาะพี่น้อง ก็ได้เพียงเล็กน้อยเนาะ ถ้าว่าอ่านผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยหลายๆ สำหรับคลิปนี้เนาะ สาวบุปผาก็ต้องขอขอบคุณคลิปดีๆจาก อ่า ช่องสาวดอนสาวลาวเนาะ สำหรับ พี เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาก็อย่าลืมให้กำลังใจสาวบุปผาและสาวดอนด้วยการบ่กด อ่า ข้ามโฆษณาเด้อจ้า และกด Subscribe เพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากสาวบุปผา Channel เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้เนาะ สาวบุปผาสิได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำลงค่ำลงแล้วเนาะ เพราะว่าสาวบุปผาอัดคลิปยามแลงพี่น้อง <laughs> และ อ่า สาวบุปผาสิได้ขอตัวอำลาไปก่อน มื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าพี่น้อง สบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย